สวัสดีค่ะ เก้าโมงกว่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นขึ้นบ้านใหม่เนาะมาขึ้นบ้านใหม่นำเพิ่นค่ะ มาเบิ่งพิธีขึ้นบ้านใหม่โบราณโบราณ ตั้งแต่เก่าดั้งเดิมเพิ่นก็จั่งซี้ล่ะค่ะ เบิ่งไว้เนาะ ทางอำเภออาจสามารถค่ะ ฉาบก็เป็นกะละมัง <laughs> กลองก็เป็น อ่า หยังล่ะ เป็นคูถัง ค่ะ
ท่านลองข้อนอน
ขึ้นบ้านใหม่ค่ะ ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่เนาะ ที่อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ที่เหยียบไปเลย แต่ว่าใครว่าไปแบกเอาหมูอยู่
คือมายางหั่น
ย่างจั่งใด
โอ้ยเรียบ
มักแต่ฉาบล่ะพี่น้องฝาหม้อ
ไปแล้ว เสียงไม่ใช่เสียง เสียงเบิดแล้วเสียงแหบแล้ว
พิธีขึ้นบ้านใหม่ค่ะ ตามแต่สมัยโบราณโบราณเพิ่นพาเฮ็ดพาทำเนาะ ก็จั่งซี้ล่ะค่ะ ยังคง อ่า อนุรักษ์ประเพณีดั้งเดิมไว้อยู่ค่ะ ต้องให้ผู้เฒ่าเพิ่นนำหน้าเนาะ ผู้เพิ่นพาขึ้นเรือนขึ้นซานค่ะ ย่างวนสามรอบค่ะ พี่น้อง อนุรักษ์ค่ะ อนุรักษ์ อ่า ประเพณีดั้งเดิมการขึ้นบ้านใหม่เนาะค่ะเนาะ อนุรักษ์ประเพณีไว้ค่ะ เพิ่นก็สิมี อ่า ติดไม้ติดมือมาก็คือสาดคือหมอนค่ะ มาขึ้นบ้านใหม่นำเพิ่น แต่ของแต่ละคนที่เพิ่นถืออยู่ก็คือ เพิ่นเอามาร่วมทำพิธีค่ะ แล้วก็มอบให้เจ้าเรือนเจ้าซานเพิ่นเนาะ มาค้ำมาคูนนำกันค่ะ สิบ่มีผู้ใดมามือเปล่าพี่น้อง เนาะ นี่ล่ะค่ะ หมอนก็คือเอามาร่วมพิธีค่ะ ร่วมพิธีแล้วก็มอบให้เจ้าภาพเจ้าของบ้านเพิ่นไว้ให้ค้ำให้คูนนำกัน นี่คือประเพณีดั้งเดิมค่ะ
โอ้พากันมาจังใดมากมายหลายรุ่นเด้อไปหยังมาหยังเนาะบาดนี้เนาะ คือแห่แหนแท่นดาวมาก มากหนาหลายตาแท้
โอ้ยมาแต่ เมืองมันคำท่องผุนเลี้ยวไว้ได้ข้าว เออทั้งนี้ปลูกบ้านไม้ใส่หญ้าเต็มใส่สันไทยเต็ม
มาเอาแม่บ่ทันได้ใส่ห้อยอยู่หูนี่ มาเอาไว้ให้มัน
เออว่าอยากมาอยู่อาศัยมาคำมาคูน
หมอ
เออหนุนทรง อันแล้ว
มาได้หยังมาแน่เหรอ
ห่วยได้มา
ก็ต้องทำพิธีถามกันซะก่อนค่ะ
เออความ
อีก คุณตานั่งอยู่ในบ้านนี่ก็คือเป็นเจ้าของบ้านทำพิธีกัน
บ่อึดความบ่อยากความบ่ทุกข์ความบ่ยากความบ่เจ็บบ่ไข้บ่ได้บ่ป่วย เออได้มาเบิด
จะเนียดจันไร
โอ้ของเสนียดจังไรบ่เอามานำดอกแนวนั่นเออ
ไอไข่หนาวบ่เอามาน้ำตัว โอ้สิมาคำมาคุ้นสิ
แม่น
โอ้
ปล่อยขาหญิงชาย
เออ
ตั้งมางัวควายได้มาเบิด
ใช้เหล่าแนวใดมา
แนวได้มาบ่
แนว ของดับของดี
โอ้ยพายจนสิบ่แกนพุ่น ดี
ต้องทำพิธีถามกันค่ะ
พูดน่ะ
โอ้เลี้ยงเออได้บาด
ว่าได้หยังมาแหน่ก่อนสิขึ้นเรือนขึ้นซานเนาะ
เออ
ประเพณีดั้งเดิมค่ะ ยังคงอนุรักษ์ไว้อยู่คือเก่า
นี่ นี่ยังเหรอก้อนนั้น
อันนี้ก้อนเงินได้นี่
โอ้
เออก้อนเงิน อันนี้ ก้อนคำ
โอ้ก้อนข้าม
อันนี้ก้อนแก้ว
โอ้ก้อนแก้วสีบ่คือหมู่เนาะ
เจ้าเอา
อันนี้ก้อนหยังนี่
อันนี้ก้อนเสาได้นี่เอาบ่นี่
โอ้ก้อนเสาว่ามันเสามันหมองไอ้เทียม เรื่องนี้ขึ้นทางหลังเลยเว้ย
คันว่าก้อนเสาสิบ่เอาเด้อค่ะ
เออ
คันว่าก้อนเสาสิบ่เอาเรือนซานบ้านช่องเพิ่นสิเศร้าสิโศกสิหมองค่ะ เพิ่นบ่เอาเนาะ เพิ่นสิเอาแต่ก้อนเงินก้อนคำก้อนทองค่ะ
เออจักซื้อเฮียนว่าเราคันสิมาอยู่นี่ก็ได้
เพิ่นสิเอาขึ้นบ้านเท่านั้น ก้อนเสาเพิ่นสิบ่เอาค่ะ
ผู้จักตัวเนาะเพิ่นบอกมาเรียบร้อยแล้ว
สิไว้จังไหน
อันนี้เสานี่ชื่อว่าเท่าคำมันตัวนี้
เสาก็มีชื่อค่ะ ชื่อว่าท้าวคำมั่น
บันไดนั่นก็เท่าบุญคง สายสันนั่นก็เท่าองอาจ
บันไดท้าวหยังเกาะจ้า ท้าวบุญคง บุญบุญคง
แป้นกาดนั่นเท่าบุญเย็นฟ้าเส้นนั่นเท่าสัตย์ซื่อนั่น
ค่ะ
ดังสะยั่วคือเท่าคำแข็ง
แต่ละหม้องแต่ละ จุดค่ะของในบ้านมีชื่อหมดค่ะเพิ่นตั้งให้เนาะ
เครื่องระแนงนั่นก็เท่าอรไมอกไก่เท่าบุญ <coughs> โฮม ปั้นล่มนั่นเท่าบุญหนาตัว
เจ้
เออ
ใจกันเถอะ
หลังคานั่นเท่าปกป้องผู้ขึ้นแล้วอ่องต้องชื่อว่าเท่าคุณหมั่นขวนเยิน เออ นอนกลางคืนกับฝันดีมีโชค นอนกลางเว้นกับว่ามีโรคมาเบียดเบียน เออ นี่ละเพิ่นว่าเฮียนอินพุ่มตกแต่งเฮียนพญาแถนแบงมาให้เป็นมูล ไผได้อยู่กับคำพูนมูลมั่งงัวข้วยอังเต็มทุนเข่าเปลือกพุ่นเต็มเรา เลี้ยงลูกเต้าก็อยู่ซุ่มกินเย็น
แดดมาแล้วค่ะพี่น้อง
พอกับบ่เห็นเข็นกับบ่ไก่มีแต่ได้กับได้มีแต่ดีกับดี นี่ละเพิ่นว่าเฮียนเศรษฐีเงินค้ำเก้ากระปุงตัวนี่ เออเฮียนอยู่ซุ่มกินเย็นแต่แล้ว อืม อยากก็ได้ เออ เอาวางใดหั่นสิให้ขึ้นบ่บาดนี้
ให้เห็นว่าโอ้ให้ขึ้นตัวเนาะ
มีแนวจ้างบ่
เออมีแนวจ้างตัว
โอ้ถามหาแนวจ้างอยู่บ่
อืม
ไหนเรามีบ่เฮา
เขางำไปเหรอบ่เอาก็ได้ดอก
สิขึ้นเรือนต้องมีแนวจ้างค่ะพี่น้องเนาะ
เอา บ่เอาจ้างว่ามันนั่นท่าน เอาคารวะ
เอาหยังล่ะคะ
กว้างขึ้นว่ามันดอกมันใด
เอา เอาเอาวานโมเด้อย้ำมาตายับเข้ามาใกล้ๆเจ้า มานั่งเฮี้ยงกันมึงจะเปียนี่เลย นั่งอยู่ไกลแท้
จะไปไปไปมัน
นี่นี่อ่า นี่นี่คือเจ้าของเรือนค่ะ
เอาวานโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ตามจบ
นะโม
บ่กั้งก็ได้ดอกมันขึ้นหลายๆหน่วยแน่ตะเวน เออ
หลายหน่วยอ่ะพุ่มนางก็บีมันสิตายหรอวะ หลายหน่วยแง่ตายอยู่นี่
อิติปิโสภะคะวา ญาตาเลิกดี
คือว่าคอยแต่บัดเราคือเว้าแห้ง
มหัสไสสี สิทธิลาโภ มโหลาเลิก ถือหน่วยวิชโย นะโมพุทธายะ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ญาตางามดี เดือนเก้าไส้สี สิทธิลาโภ มโหลาเลิก ถือหน่วยวิชโย นะโมพุทธายะ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญาตา งามดียามดี สรู้ด้วยเนาะ ปีสรู้ไส้สี สิทธิลาโภ มโหลาเลอถือหน่วยวิชโย นะโมพุทธายะ พุทธรักษา ธรรมรักษา สังฆรักษา พุทโธไสโย ธัมโมไสโย สังโฆไสโย สิทธิธรรมตุภวันตุเม หลานสิมาอยู่สาง นพราชเงื่อนหิน ขอให้มีเตโช
แดดค่ะถอยแดด แดด
ปราบม่านทั้งค่าย หลานสิมาอยู่สาง นพราชเงื่อนหิน ขอให้คนในเฮือน อยู่เย็นหายฮ้อน หลานสิมาอยู่สาง นพราชเงื่อนหิน ขอให้เงินคำไหล ลังมาคือน้ำ หลานสิมาอยู่สาง นพราชเงื่อนหิน ขุนหน้าโค จะเที่ยวมาทางนี้ เอายกมือใส่หัวไปคุณทางคุณคุณ ทางตะวันใต้เออตะวันออกเฉียงใต้
ค่ะ เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ
เอาหันในลูก
ขอจบคลิปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เสร็จพิธีแล้วค่ะ บัดนี้เพิ่นก็สิ ขึ้นเรือนขึ้นซานแล้วล่ะค่ะเนาะ สำเร็จแล้วค่ะ
เอาหันใจแห้ง
จบคลิปแค่นี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เนาะทุกๆท่านเข้ามาติดตาม
ๆลงทางใด ซ้ายหรือขวา
คนรักสวนรักอิสระค่ะ
ขวา เอาก้าวขาขวาก่อน
สวัสดีค่ะ
เออเหยียบบาทหนึ่งเงินหมื่นแลนก็มาห้อง เหยียบบาทสองเอาก้าวขานั่น เหยียบบาทสองเงินแสนแลนมาเฮาเหยียบบาทสามลูกเต้าแลนมา